เฮ้ยนั่นมันเสียงอะไรกันเนี่ยเฮ้ยเริ่มระแวงซะแล้วเรา เฮ้ยมันเหมือนมีคนอยู่ข้างบนยังไงนะ เออ พูดอยู่ไม่ทันขาดคำเลยเนี่ยเรา คุณเป็นใครอ่ะ เสื้อผ้าผมอยู่ไหนอะเฮ้ย เฮ้ยนี่มันที่ไหนเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 นี่ที่ไหนเนี่ยโอ้ตื่นแล้วเหรอ เออสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ คุณชื่ออะไรเนี่ย ก็ผมชื่อว่าไม้อะอ๋อไม้ คุณมาทำอะไรที่นี่เนี่ย ก็เรื่องมันยาวอะครับ คือผมเป็นบริการให้เด็กๆอะแล้ว มันแบบ มีอุบัติเหตุหน้าร้านอะทำให้ผมติดอยู่ที่นี่แต่เด็กๆรอดไปครับอ๋ออย่างนี้นี่เอง แล้วคุณช่วยผมไว้เหรอใช่แล้วครับ ผมเห็นจู่ๆคุณก็หล่นลงมาแล้วก็สลบไปเลยผมก็เลยช่วยใส่แต่งตัวให้คุณอะฮะ ตอนนั้นผมไม่ได้แต่งตัวอะไรเลยเหรอใช่แล้วครับ สวยแล้วไง เสื้อผ้าคงหายไประหว่างตอนข้ามเวลา แล้วคุณไม้ครับ อะไรเหรอ คุณไม้ติดอยู่ที่นี่นานยังอะ ก็น่าจะประมาณ2-3 เดือนแล้วครับ2-3 เดือนโอ้โห อ้าวผมลืมถามเลยแล้วคุณมาจากไหนเนี่ย ก็ผมได้ยินมาว่าคุณติดอยู่ในเนี้ย ผมก็เลยกะจะปีนท่อเข้ามาช่วยแล้วมันผมก็เผลอพลัดหล่นลงมาเลยอ่ะอ๋ออย่างนี้นี่เองครับ แล้วทำไมตอนปีนมาไม่ใส่เสื้อผ้า ก็ตอนนั้น เสื้อผ้ามันยังซักไม่มันซักแล้วมันยังไม่แห้งอ่ะโอ้เข้าใจแล้วอธิบายได้ง่ายมากเนอะ เดี๋ยวนะนี่วันเดือนปีอะไรครับ วันที่เท่าไหร่อะไรบอกมาเลย ก็ วันที่25พฤษภาคมปี1987ครับ1987 25พฤษภา อีก5 วันใช่ไหมเนี่ย อีก5 วัน จากนั้นเราก็จะฆ่าเด็กๆทุกคน เด็ก5 คนเด็ก4-5 คนนั้นโอเค คุณไม้ครับอะไรรู้ผมขอไปตรวจเช็คตรงนู้นเลยนะได้สิแต่ระวังตัวด้วยนะ ทำไมครับ เพราะว่าเหมือนจะมีหุ่นยนต์ขยับได้อยู่แถวนู้นน่ะเหมือนหุ่นยนต์ผีสิงอะ อ๋อโอเคครับเข้าใจครับ หุ่นยนต์ผีสิงที่พี่ไม้บอก อาจจะเป็นอนิเมะตัวเด็กพวกนี้โอ้โห พี่บันนี่ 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 ได้ยินผมไหมครับพี่บันนี่ โอ้โห ลืมไปนี่นะว่านี่คนละปีกัน พี่พระเพชร รู้สึกว่าผม <laughs> ขอโทษนะครับทุกคนที่ผมทิ้งทุกคนไปอ่ะ ผมขอโทษนะครับ โอเคครับพี่ไม้ผมกลับมาแล้วครับ แล้วเป็นไงบ้างเหรอ ก็ รู้สึกระแวงไงไม่รู้ครับ โอ้ ถ้าเกิดระแวงอะเอาปืนไปใช้ได้เลย ปืนไหนครับ อยู่ในกล่องอะ กล่องนี้เหรอครับ ใช่แล้ว ว้าว เฮ้ยกระสุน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  ฮึบสิบโอ้โห ตั้ง64อันน่ะ โอ้โห โอ้ ขอบคุณมากครับพี่ไม้ไม่เป็นไร โอเคนะครับ ผมเคยรู้จักร้านพิซซ่าแห่งนี้ เหมือนเคยรู้จักนะครับ ในหนังสือพิมพ์อ่ะ ก็ไม่แปลกหรอกที่จะไม่รู้จักอ่ะ ก่อนนะครับ เดี๋ยวนะ ร้านนี้เคยออกหนังสือพิมพ์ด้วยเหรอครับ ใช่แล้ว แล้วมันออกเกี่ยวกับอะไรครับ รู้สึกว่ามีเด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งเขาเอาเด็กอายุประมาณ9หรือ10ขวบไม่แหละผมไม่แน่ใจนะ เขาเอา โยนเด็กคนนั้นเข้าปากตัวหุ่นยนต์ที่มีชื่อว่าเฟรดแบร์ นั่นนี่เองว่าแล้วเชียว แล้วเด็กคนนั้น เขาตายเปล่าครับผมจำไม่ค่อยได้อะ ก็ น่าจะ ยังมั้งแต่น่าจะเข้า ICU อ่ะอยู่อ่ะพี่ไม่ได้ติดตามข่าวเลยตั้งแต่ติดอยู่ที่เนี่ย อ๋อโอเคครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะ นั่นมันอะไรกันอ่ะเฮ้ยอะไรรู้
ฉันจะฆ่าพวกแก ให้หมดเลยฮ่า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 